เอาละครับคุณกำลังอยู่กับช่อง AK นะครับ วันนี้เรามาแนะนำเกมนารูโตะกันนะ มันเป็นเกมแนว Turn Based นะครับ RPG นะ เรียกว่าเกมนี้เนี่ยสนุกมากๆเลยนะครับสำหรับใครที่ชอบแนวการ์ตูนนารูโตะนะครับผมต้องบอกว่าตัวละครเนี่ยก็มีให้เลือกเยอะแยะเลยนะผมเปิดตัวละครให้ดูนะครับ นี่ก็จะเป็นตัวละครระดับ SS นะฮะ นี่นะไม่ว่าจะเป็นแสงอุษานะครับโอโรจิมารุนะครับนี่นะ ซาสึเกะคาคาชินะครับ นะการเล่นก็ไม่ยากครับ มันก็เก็บผ่านด่านไป แล้วก็เนี่ยถ้าเกิดสำหรับใครที่แบบไม่ได้เข้ามา on นะครับ มันก็จะมีอันนี้เพิ่มขึ้นให้นะฮะ ตัวที่แบบเอาไป up level เนอะแล้วก็ด่าน แล้วเราไปตีด่านให้ดูนะ ตัวละครเนี่ยพูดง่ายๆเนาะถ้ามันเติมเงินครั้งแรกเนี่ยมันก็จะได้ซาสึเกะซึ่งตัวนี้มานะ ทีมผมก็จะจัดเป็นในทีม SS ทั้งหมดเลยทั้งทีมเลยนะ ผมนี่จะมีซาสึเกะนะครับก็เป็นตัว damage นะครับ แล้วก็ตัวนี้ผมเรียกมันว่าตัวหนอนแล้วกันเพราะมันใช้ skill เหมือนหนอนเนาะ นี่แล้วก็คาคาชินะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นตัว heal นะครับซึนาเดะนะครับ แล้วก็ จีระยะนะฮะ มันก็จะเป็นแนวแบบว่าอารมณ์แบบสาย ยังไงอะสายแบบพ่นไฟพ่นพลังอะไรกันอะไรประมาณนี้นะ แล้วผมลองเล่นให้ดูแล้วกันอ่ะพอเสร็จเนี่ยเราก็กดตีได้เลยฮะ นี่นะ มันก็กดคูณนะครับ กดคูณเดี๋ยวผมไอ้นี่ให้ดูนะ กดคูณตรงนี้ได้นะจะกดคูณ 3 หรือกดข้ามก็ได้ แต่กดข้ามเนี่ยมันจะได้ใช้ได้ตอนเลเวล 80 นะครับ เห็นไหม skill ของ <coughs> คาคาชิเนี่ยค่อนข้างที่จะโกงนะ เพราะมันเป็น skill ใบ้นะ มันก็ไม่ได้โกงขนาดนั้นหรอก แต่ว่าเนี่ยมันใบ้ได้ พอมันใบ้เนี่ยฝ่ายตรงข้ามเนี่ยมันก็สามารถกด skill ได้เนาะ อ่ะเห็นไหมปึ๊บ นี่เห็นไหมซาสึเกะ skill มันแรงนะ skill หมู่นะครับ นี่นะ นี่ เป็นไง แล้วผมก็ผ่านด่านไปอย่างเรียบร้อยไม่ได้ยากเย็นแต่อย่างไรนะ แล้วพอเสร็จนะครับ มันก็มีระบบนี่นะครับ ระบบที่เข้าไปนี่ในเรื่องของการปีนหอคอยนะครับ นี่ผมปีนสุดแล้ว มันต้องรออีกประมาณ 3 ชั่วโมงเนอะผมถึงจะปีนต่อขึ้นไปได้นะ อันนี้ผมอยู่ประมาณ130 แล้วนะครับ แล้วก็ระบบอีเวนต์นะครับ ก็คือสามารถทำนี่นะฮะ มันก็จะได้ อันนี้เป็นหินที่เอาไว้อัพนะครับ อัพขั้นมัน แล้วผมลองเล่นให้ดู ไป นี่นะฮะ พอเสร็จเนี่ยมันก็จะได้หินอัพขั้นที่เราเอาไปอัพแบบเลเวลนี่แหละ มันไม่ได้เรียกอัพขั้นสินะ มันเรียกอัพเลเวลนะ อันนี้นี่ตัวหนอนแดงเห็นไหมโอ้โห skill แม่งโหดมากเลย ซาสึเกะนี่ก็ควรจะอัพนะ อัพ เนี่ยไอโฮคาเงะรุ่นที่ 3เนี่ยมันโหดมากเลยนะ อยากได้นะ เสร็จแล้วก็จะได้มานะครับ พอเสร็จเนี่ยเวลาเราอัพก็เข้าไปคงคำว่านินจานะฮะ ก็มาอัพขั้นตรงนี้ได้นะ นี่ผมจะอัพคาคาชินะ ก็กดนี่นะฮะ มันก็อัพพลังนะครับปึ๊บ นี่ก็คือตัวนี้นี่เองนี่ที่เวลาอัพพลังอัพเลเวลนะ อัพเลเวลมันเองนั่นเองนะ อันที่2เนี่ยเป็นส่วนของเครื่องสวมใส่นะครับ ถ้าเรามีที่ดีกว่าเราก็ใส่ไปเลยนะ อันเนี้ย จะเป็นเรื่องของการอัพขั้นละอัพขั้นก็คืออันเนี้ยผม7ดาวนะถ้าผมเนี่ยจะเป็น8ดาวผมต้องมี5ดาวเนี่ยทั้งหมด4ตัวในการอัพแล้วก็1ตัวนี้นะในการอัพนะ1ดาวเอ้ย6ดาว1ตัวนะ ก็ประมาณนี้แล้วก็เราไปดูระบบอื่นนะ แล้วก็มีระบบ arena นะนี่ระบบ arena ระบบนี้ผมก็เปิดแล้วแต่ว่า ผมยังตีใครไม่ได้เนอะมีระบบ arena ระบบ arena เนี่ยก็คือจะมาดู rank ตรงนี้นะ ว่าใครอยู่อันดับที่เท่าไหร่นะครับตอนนี้ผมอยู่อันดับที่2นะครับคะแนนก็คือ 2,000 คะแนนนะอันดับ1คือ 2,100 คะแนนนั่นเองนะผมอยู่ rank 2เวลาจะตีเนี่ยก็เลือกตีหน่อยละกันนะอย่าไปตีคนที่มันแบบเลเวลเยอะๆอะไรเงี้ยนะครับ นี่ไปแล้วผมลอง PVP ให้ดู ก็คือระบบ PVP นั่นเองนะ ไปตีฟับ ฟับ แต่น่าจะสู้ได้นะเพราะว่าตัวละครผมเลเวลเยอะกว่าเขาอะนะ แล้วผมเนี่ย นี่ปล่อย skill แล้วเห็นไหมตัวหนอนเนี่ยปล่อย skill ปุ๊บเห็นไหมครับมันก็จะแบบโจมตีได้แรงอยู่นะครับเห็นไหม คือแต่ละตัวเนี่ยมันก็จะมีท่าไม้ตายของมันนะที่แตกต่างกันไปแล้วว่าตัวนี้คือสาย support หรือสาย fighter นะครับนะมันแล้วแต่ว่าเราจะเล่นยังไงแต่ไอตัวเนี้ย ตัวที่ผมเอาข้างหน้าผมจำชื่อมันไม่ได้นะคือมันเป็นตัวทั้งแทงค์แล้วก็ heal ในตัวเองนะครับส่วนซึนาเดะเนี่ย เป็นตัวอารมณ์สาย heal อะครับผมนะ นี่ก็คือ PVP นะเราก็จะได้แต้มจากมันมา พอเสร็จนะครับเราก็เข้ามาที่ mission นะครับ mission ก็คือการทำภารกิจ แล้วก็กดตรงนี้จิ้มนะครับนะ แล้วเราก็กด auto ได้เลยแล้วก็ให้มันแบบไปหาของอะไรของมันนะ พอมันครบ2ชั่วโมงแล้วมันก็จะจัดการด้วยตัวมันเองนะครับผม นี่ผมได้ละนะ ผมก็กดรับของที่ผมแบบปล่อยไว้นะครับเนี่ยเห็นไหมมันก็จะได้นะ พอเสร็จเนี่ยระบบกิลนะครับระบบกิลก็คือเข้ามา check in นะครับตอนนี้ guild level 5แล้วนะ แล้วก็มาที่ skill นะครับแล้วก็อยู่ที่ว่าเราจะอัพอันไหน อันนี้ก็คือผมจะอัพ shooter นะฮะ ผมก็อัพไปเห็นไหม5ไอ้ตรงเนี้ยมันก็เหมือนบังคับให้ได้10ให้ได้10เนี่ยนะ เนี่ยอันนั้นเลเวล10ก่อนถึงจะมาอัพขั้นนี้ได้นะครับผมก็อัพไว้ประมาณนี้ แล้วก็ระบบตีบอสนะครับ ระบบตีบอสนี่เราก็มาตีบอสโชว์นิดนึงนะ เอาตัวนี้ออกนะครับ นี่นะ ตีบอสนี่นะก็คือตีเนี่ยมันจะตายไม่ตายอะไรก็แล้วแต่สุดท้ายเนี่ย ใครที่ทำ damage ได้เยอะสุดในกิลเนี่ยก็จะได้ของรางวัลที่ดีกว่าคนอื่นเนอะพูดง่ายๆประมาณนั้นนะครับก็เรียกว่าถ้าเกิดใครมีเวลาเนี่ยก็แล้วแต่ถ้าเกิดเราจะกดใช้ทองก็ได้ครับ เนี่ยเห็นไหม นี่ฟาบฟาบ เลือดมันเหมือนจะเหลือน้อยนะจริงๆมันก็เหลือเยอะนะมันไม่ได้แบบว่าหมายถึงว่าเราจะตีมันแล้วมันตายไปเลยทีเดียวอะไรอย่างเงี้ยครับ ฟาบ ฟาบ อึบอึบ เรามาดูกัน อันเนี้ยทีมเนี่ยผมไม่รู้ว่าคนอื่นเขาจัดทีมยังไงนะแต่ว่าผมอะว่าทีมของผมมา work สุดนะคืออย่างแรกต้องมีเนี่ยซาสึเกะต้องมีแน่นอนนะครับแล้วก็ซึนาเดะนะครับแล้วก็ไอตัวหนอนที่ผมใช้เนี่ยแล้วก็คาคาชิเนี่ย4ตัวหลักเนี่ย ต้องมีส่วนอีก2ตัวที่เหลือแล้วแต่คนจะใช้นะจะใช้อะไรก็ตามแต่ผมว่า ซาสึเกะเนี่ยต้องมีแน่นอนคาคาชินะครับ แล้วก็ ไอตัวนี้ลืมละลืมชื่อละ <laughs> นะซึนาเดะแล้วก็ต้องมีซึนาเดะด้วยนะฮะประมาณนั้น อย่างน้อยทีมต้องมีตัว heal สักตัวหนึ่งครับไม่งั้นมันก็จะเก็บเลเวลลำบากเนาะหมายถึงเก็บเลเวลในการผ่านด่านอะไรเงี้ยฮะ ไปสมตีตายแล้วมึง เราก็ผ่านด่านไปนะฮะนี่เรียบร้อย ผมก็ไอตัวนั้นมันตายแล้วเราก็ได้ของรางวัลมันก็จะส่งมาเป็นเนี่ยเห็นไหมกล่องจดหมายนะครับนี่ มันก็จะได้เหรียญนะครับเหรียญเนี่ยมันก็เอาไปอัพ ของในกิลนี่แหละเนี่ย อัพ skill อะไรเงี้ยครับผมก็อัพไป8 9 10เสร็จผมมาอัพนี่ต่อนะ ATK อัพสัก10นะอัพสัก10นี่อัพ10เราก็มาดูก่อนว่าทีมเราอ่ะมีสายอะไรเยอะสุดนะครับในทีมอย่างเนี้ยผมก็จะเข้ามาดูนะ อันเนี้ยมาดูตรงนี้นะว่าทีมเราเป็นสายอะไรนะครับนี่นะ เห็นปะอันนี้คือ fighter นะเห็นนะอันนี้ก็จะบอก ผมมีไอตัวสายตัว S อ่ะผมก็อ่านไม่ออกอ่ะเราไปดูกันว่าสายตัว S จะมีอะไรบ้างนะ มาดูตรงนี้แล้วกันนี่นะฮะผมก็มาอัพอ๋อตรงนี้ผมอัพไว้แล้วนะ ผมอัพต่อให้มันได้อีก10ก็ได้ครับ อีก10เนี่ยมันก็จะมีพลังอันนี้คือ critical บวกมาได้นะพลังก็จะขึ้นมานะครับก็เท่ากับว่าเราจะโจมตีแรงขึ้น เพราะนั้นนะคุณทำ quest ไปเนี่ยมันก็จะได้ของรางวัลด้วยนะฮะ นี่ผมก็ได้ทองอีก300นะฮะก็เก็บไว้ นี่คาคาชินะครับ ได้มาอีก15เศษ คือตอนนี้คาคาชิผมสะสมได้30เศษแล้วนะก็ค่อยๆเก็บไปเรื่อยๆครับ แล้วก็มีระบบเปิดกาชานะครับปกติทั่วไปนะคือตรงนี้นะ ทีนี้เราไปดูตรงอื่นมากกันมั่งนะฮะ ก็มีในส่วนของอันนี้ อันนี้ก็คือพูดง่ายๆเนี่ยให้เราผ่านด่านไปเรื่อยๆครับ มันก็จะเก็บมาเป็นแจกมาเป็นเงินนะฮะแล้วก็พวกตาพวกนี้พวกเอาไปแลกของได้นะครับ นะประมาณนี้นะครับอ่ะเราผมตีให้ดูแล้วกันว่ามันทำยังไงได้นะ คือรู้สึกว่ามันแบบนานๆทีมันจะ พอตีไปเสร็จเนี่ยตัวละครมันก็จะมีตายนะมีตายมีแล้วเอาเราก็ชุบได้นะครับ มันแล้วแต่ว่าตัวทีมเราจะโหดแล้วดันด่านไปได้ไกลแค่ไหนนะ ไปปุ้มผ่านนะฮะ อ่ะ ทีนี้เนี่ยเรามาดูอย่างนี้กันดีกว่า ตัวละครเนี่ยที่ผมแนะนำแล้วกันนะที่เนี่ยเวลาเราจะเก็บเลเวลอะไรเงี้ย เนี่ยอย่างอันดับหนึ่งเขาเล่นทีมตัวอะไรบ้างนะครับก็มีซาสึเกะนะ มีซาสึเกะมีตัวหนอนเหมือนผมเลยเห็นไหม2ดาวนะครับแล้วก็มีตัวฮิวนะครับนี่นะซึนาเดะนะครับมีโอโรจิมารุนะครับแล้วก็มีนี่นะ อันนี้ก็คือ ผมไม่แน่ใจว่าตัวนี้มัน support เรื่องอะไรนะแล้วก็มีโอโรจิมารุนะครับ โอโรจิมารุถือว่าทีมโหดเลยทีเดียวนะเรามาดูอันดับ3เหมือนกันนะคือซาสึเกะกับคาคาชิเนี่ยแทบจะมีทุกทีมเลย เนี่ยซาสึเกะคาคาชิตัวหนอนนี่ไว้ทำ damage นะซึนาเดะก็มีนะนี่ถือว่า คือมันเป็นตัวละครยอดนิยมอะทุกคนคือมันควรจะมีอยู่ในทีมแล้วเนี่ยซาสึเกะเนี่ย คือซาสึเกะเนี่ยน่าจะแทบจะต้องมีในทุกคนซาสึเกะกับคาคาชิเนี่ย แล้วก็ซึนาเดะเนี่ย3ตัวเนี้ยแทบจะต้องมีนะ คือไม่พูดง่ายๆคุณเปิดคุณซาสึเกะคุณเติม29เอ้ย35 บาทคุณก็ได้นะแต่ถ้าเกิดแบบคาคาชิเนี่ยผมว่ายังไงมันก็จำเป็นนะฮะเวลาในการผ่านด่านในการใบ้อะไรเงี้ยครับอ่ะก็ประมาณนี้นะฮะเกมนี้นะครับใครมีข้อสงสัยอะไรก็ถามไว้ได้นะครับนะในใต้คลิปนี้นะครับสำหรับใครที่ชอบก็กดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะจ๊ะวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับผม